ยกของทุกวันระวังหลังเสียนะครับ ลองเอารถพับได้แบบนี้ไปใช้ดูนะครับ รับน้ำหนักได้สูงสุด 120 กิโลกรัมเลยนะครับ สามารถพับเก็บได้นะครับ แบบนี้ แล้วก็สามารถยืดได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีวิธีการใช้งานยังไงบ้างนะครับ ซื้อน้ำมานะครับ หนักมากเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะเอาตัวช่วยมาช่วยยกของนะครับ นี่นะครับผมตัวช่วยของเรานะครับ รถเข็นพับได้นะครับเดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูนะครับ เพิ่งได้มาสดๆเลยนะ พอเราแกะมาจากถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ ของที่เราจะได้นะครับ ก็จะมีตัวรถเข็นนะครับ ก็มีล้อให้ 2 อันนะครับ ก็มีสายรัดของให้ 3 เส้นนะครับ แล้วก็มีประแจให้ด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบล้อเข้าไปที่ตัวรถเข็นก่อนนะครับ แล้วก็นำล้อนะครับ ใส่เข้าไปนะ แล้วก็เอาน็อตนะครับล็อกล้อไว้นะครับ ประแจขันไว้หน่อยนะครับ ให้แน่นๆ อีกข้างนึงนะครับ ก็เหมือนกันนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็กางออกได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ สามารถยืดขึ้นได้นะครับ เราก็ดึงขึ้นมานะครับ จะยืดอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเดือยล็อกเด้งออกมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เข็นใช้งานได้เลยนะครับผม ลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่น้ำให้ดูนะ แล้วก็เอาน้ำวางลงไปนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็จะอยู่ลักษณะนี้ ตัวนี้นะครับ รับน้ำหนักได้อยู่ที่ 120 กิโลกรัมนะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายรุ่นเลยนะ ก็จะมีไซส์ M ไซส์ L XL นะครับ ก็ลองเลือกดูได้นะครับ ถ้าหากว่าเราบรรทุกของเยอะนะ เราก็เอาสายรัดนะครับที่เขาแถมมาให้นะ รัดได้ด้วย เราก็รัดของได้เลยนะ รัดของไว้แบบนี้ ของก็จะไม่ร่วงแล้วนะ ก็จะอยู่แบบนี้นะครับผมเราก็สามารถเข็นของได้สบายๆนะครับ เข็นของเข้าออกซอยนะครับ ผมเข็นของเข้าบ้านนะ หรือว่าจะเข็นไปตลาดนัดก็ได้นะครับ ส่วนวิธีการเก็บก็ไม่ยากนะครับผม เราก็มากดตรงเดือยตรงนี้นะครับ เข้าไปนะ ส่วนข้างหน้าตรงนี้นะครับผม เราก็พับเก็บได้นะ ก็จะอยู่แบบนี้นะ เราก็สามารถพกขึ้นรถได้นะครับสำหรับท่านใดนะครับผมที่สนใจรถเข็นของพับได้แบบนี้นะครับผมสามารถแตะไปดูลิงก์ตะกร้าเหลืองได้นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวขอตัวเข็นของเข้าบ้านก่อนนะครับ